นะครับมาดูตัวนี้ Advance เป็นไง Advance นะครับ บริษัทไหนดีไม่ดีไม่ได้ดูที่ว่าเขาโฆษณาเยอะ หรือเขาดูดีดูที่งบ นะครับ Advance วันนี้ปึ๊บ กำไรสะสมเท่าไหร่ 20,000 ล้าน ตกลงอะไรดีกว่า นะครับนี่ไง 20,000 ล้านกำไร หลายคนบอกไหนมาดูซิ Advance เป็นไงบ้าง PE 17 เท่า 17 ปีคืนทุนนะครับ PBV 13 เท่าตรงนี้ tricky ละหลายคนบอกแพงแพงหรือถูกอันนี้ดูยากเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะ Advance เป็นธุรกิจที่ มันไม่ใช่เป็น capital intensive ไง มันเป็นธุรกิจสัมปทาน สัมปทานคืออะไรมันรวยจากการผูกขาด นึกภาพไหมครับรวยจากการผูกขาดไม่เหมือนกันนะปตท.เนี่ยต้องลงทุนสร้างโรงกลั่นถูกไหม นะครับแต่ปตท.มันก็ผูกขาด นะครับ อย่าง SCC ผูกขาดไหม กึ่งกึ่งผูกขาดคุณเห็นไหมบริษัทที่โตแบบคุณป้า 300-400 เท่าเพราะอะไรเพราะมันกึ่งกึ่งผูกขาดไง ถ้าในต่างประเทศเนี่ยมันเจอ anti trust law ถูกไหม นะครับไม่สามารถโตขนาดนี้ดังนั้นประเทศไทยเนี่ยทำไมคนลงทุนในตลาดถึงรวยได้ไงเพราะธุรกิจที่เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมต่างๆส่วนใหญ่ผูกขาด นะครับนั้นมือถือต้องอยู่ในพอร์ตคุณนะ พลังงานอยู่ในพอร์ตคุณมือถืออะไรอีก AOT เหรอ นะครับ AOT นี่ tricky เหมือนกันเพราะว่า ปีก่อนมัน30 บาทวันนี้มัน200แล้วถูกไหม นะครับ ส่งออกก็น่าจะอยู่ในพอร์ตเพราะอะไรรู้ไหม ส่งออกคือ 70% ของ GDP ของประเทศ นะครับประเทศไทยจริงๆไม่ได้เหมาะกับการเป็นประเทศอุตสาหกรรมแต่ว่ารายได้หลักเราแหละมันมาจากการส่งออกไง นะครับนั้นถามว่าวันนี้บอกโอ้ยส่งออกไม่ดีจะแย่ มันควรมีตัวในพอร์ตคุณ ได้ละ3ตัวอะไรครับ ขนส่ง ขนส่งก็น่าจะได้นะครับ อะไรอ่ะ แล้วก็บอกการบินไทย มีใครว่าการบินไทยดีบ้างขอดูมือหน่อย ไม่มีใครบอกว่าดีเพราะมันไม่มีใครซื้อแต่หุ้นถูกหรือแพง เนี่ย นะครับ จริงๆหุ้น10ตัวเนี่ยมันมีหุ้นแบบบ้าๆก็ได้นะ เช่นคุณบอกว่าเฮ้ย การบินไทย ซัดเข้าไป โอเคไหม ถ้ามันกลับมานะ10เด้ง นะ อ่ะอีกตัวหนึ่งกลุ่มเหล็กกลุ่มเหล็ก กลุ่มเหล็กเนี่ยผูกขาดตลาดในเชิงการค้าที่แท้จริง แต่ราคาหุ้นห่วยตลอด การเด้งขึ้นมาแต่รอบ5 ถึง 10เด้ง ทุกรอบทุกรอบนะทุกรอบใน cycle ธุรกิจวันนี้คือจุดที่ต่ำ เป็นไปได้ไหมถ้าผมบอกว่า เอากลุ่มเหล็กไหม เอาตัวไหนอ่ะมีคนบอก SSI อ่ะ G Steel อ่ะ
กลุ่มเหล็กผูกขาดยังไง
กลุ่มเหล็กมันกึ่งกึ่งผูกขาดนะครับอย่าง SSI เนี่ยกึ่งกึ่งผูกขาดในเชิงของก่อสร้างนะครับหรือว่า จริงตัวเหล็กที่ดีนะมิลคอนนะครับแต่มันไม่ใช่รอบไง นะครับคือพวกเนี้ยครับ
Free trade จีนเนี่ยตั้งแต่เป็น free trade กับจีนเนี่ยคือจีนเนี่ยเอาเหล็กส่งเข้ามาในเมืองไทยไม่ต้องเสีย import tax ด้วย
ครับ
แล้วคือบริษัทเหล็กในไทยตอนนี้แย่มากเพราะว่าโดนพวกเนี้ยค่ะแล้วถามว่ามันผูกขาดยังไง
จริงๆมันใช้เวลาไม่เยอะนะในการขึ้นแบบว่าเช่นเปลี่ยนกฎหมาย ถูกไหมสมมติคุณสนับสนุนรัฐบาลบอกว่าถ้าตัวนี้ขึ้นเนี่ยช่วยผมหน่อยเถอะช่วยออกกฎหมายที่ และในเวลารวดเร็วเนี่ยพวกนี้เขาปึ้งพอราคาขึ้นเขาทำไงครับ ออกจบละนะครับ
คือเวลาเข้ากันไปคุยกับรัฐบาลเนี่ยนะคะ
อย่าซื้อ
มันจะมีฝ่าย trade อยู่แล้ว คนที่ import ของอยู่แล้ว
อย่าซื้อถ้าคุณไม่เชื่อมั่นถูกไหมนะครับไม่โดนเดี๋ยว
ไม่เขากำลังแชร์ความรู้
อ๋อครับครับ
คนในห้อง
โอเคโอเคโอเคแชร์ความรู้แชร์ความรู้
อุตสาหกรรมเหล็กค่ะ
อ๋ออยู่ครับเลยครับผม
ก็เลยแค่ถามว่า คืออยากรู้ก็
อ๋อเอาไม่ใช่แม่คือวันนี้ผมอยากจะให้มองอย่างหนึ่งว่าในความเป็นจริงเนี่ยในตลาดหุ้นเนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดคืออะไรรู้ไหม คือคนส่วนใหญ่เนี่ยผิดเสมอนะครับผมเนี่ยไม่มีเหล็กในพอร์ตผมไม่มีการบินไทยในพอร์ตนะครับตัวที่ผมเล่นเนี่ย super conservative หมดผมมีน้ำมันผมมีมือถือนะครับพอร์ตผมเนี่ยจะไม่สามารถโตเป็น มหาศาลแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอร์ตผมเนี่ย จะค่อนข้างมั่นคงนะครับเพราะสิ่งที่ผมดูส่วนใหญ่เนี่ยก็คือตัวของ ปันผลเป็นหลัก นะครับอย่างถามว่าวันนี้ผมสนอะไรผมสนอาหาร นะครับที่ปันผลสูงนะครับอย่าง
TVO
TVO เหรอครับ ได้จัดไปแล้วแต่นะครับ
ไม่คุณกดดูก็ได้ว่า
ว่าดีแค่ไหน
มันปันผลเท่าไหร่
ปันผลเท่าไหร่นะครับ คือวันนี้สิ่งที่ผมอยากให้คุณเรียนรู้อย่างหนึ่งคือว่า รอบนี้คุณไม่รวยมหาศาลหรอก คุณและผมเนี่ยคงไม่รวยมหาศาลเพราะเราไม่ได้ซื้อที่ปี 2008 ผมซื้อไม่ทันนะครับ ผมซื้อเมื่อมันขึ้นมาแล้วพอสมควรนะครับแต่นั้นประเด็นคือว่าเราเนี่ยไม่ได้รวยในรอบนี้แต่สิ่งที่อยากจะ challenge คือว่า เรามักคิดผิดเสมอ สิ่งที่เรามองว่าเราไม่อยากซื้อเนี่ยส่วนใหญ่เราจะพลาดนะครับ มันเลยต้องสร้างพอร์ตขึ้นมา1พอร์ตเพื่อที่จะพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าตัวเราเนี่ย ตกลงแล้วเนี่ยในความเป็นจริงกับสิ่งที่เรามองเนี่ยมันคืออะไรไงนึกภาพออกไหมครับแล้วเมื่อเวลาโอกาสมาถึงเนี่ยคุณจะรู้นะครับมันเหมือนอะไรเหมือนแบบว่า วันนี้ ยกตัวอย่างนะผมรอไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องลงทุนหรอกเมื่อวันนั้นมาถึงเนี่ยผมจะลงทุน นะครับอย่างปี 2008 มาถึงเนี่ยผมบอกคุณจะลงทุนในปี 2008 ถูกไหมแต่ในความเป็นจริงพอปี 2008 มาเฮ้ยปีนี้เผาหลอกคุณเป็นไง คุณก็จะกลัวอีกหนึ่งรอบ ปี 2009 มันขึ้นมาแล้วทำไงอ่ะไม่ได้ซื้อ พอปี 2010 เฮ้ยขึ้นมาอีกไม่ได้ซื้อทำไง คุณก็ตกรถแล้วนะครับดังนั้นในความเป็นจริงคือว่าถ้าเราเนี่ยยัง ไม่กล้าที่จะเริ่มเนี่ยประเด็นก็คือว่า เราจะพลาดโอกาสไปเรื่อยๆไงนะครับยังถามว่าดร.นิเวศที่รวยเนี่ยไม่ใช่รวยเพราะรอบเดียวถูกไหม ดร.นิเวศแกซื้อประมาณสักปี วิกฤตต้มยำกุ้ง แกซื้อหุ้นที่ แกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะตอนปีต้มยำกุ้งหลายคนบอกเซเว่นอีเลฟเว่นตอนนั้นเป็นไง ขึ้นเข้ามาในประเทศไทยถูกไหมไปลงทุนในจีนบริษัทกำไรแย่มาก งบการเงินไม่ดีเลยนะครับถามว่าวันนี้เขาบอกงบการเงินต้องดีอะไรแต่สมัยนั้นถ้าแกลงทุนตรงนั้นเนี่ยงบการเงินก็ไม่ดีนะครับบริษัทมีผล ขาดทุนนะครับเข้ามาในเมืองไทยคนบอกใครจะกิน24ชั่วโมงถูกไหมไปเปิดต่างจังหวัดก็บอกว่าบริษัทเนี่ยนะครับ ไปเปิด คนก็มีการปล้นถูกไหม ในเซเว่นอีเลฟเว่นว่าเฮ้ยคุณเปิดอย่างนี้ใครจะไปใช้นะครับดังนั้นจุดที่เขาลงทุนเนี่ยคือจุดที่ไม่ดีเลยในเรื่องของการเงินแต่ถามว่าเขามองอะไรเขามองว่าอเมริกา work ญี่ปุ่น work ไทยก็น่าจะมีพฤติกรรมไม่ต่างกัน นะครับแต่นั้นประเด็นคือ แกก็ใส่เข้าไปนะครับ พอเกิดปี 2008 เนี่ย ราคามันลงกลับมาจริงๆใครซื้อ 2008 จริงก็ไม่ต้องขายนะ แต่พอปี 2008 ปั๊บเนี่ยแกอัดพอร์ตเพิ่มเข้าไปอีกเพราะอะไรเพราะแกมีความมั่นใจแล้วแกมีประสบการณ์เพิ่ม ในปี 2008 เนี่ยดร.นิเวศอัดเต็มที่ในขณะที่คนส่วนใหญ่กล้าซื้อไหมอย่างผมมือใหม่ตอนช่วงผมก็ไม่กล้าซื้อ ผมเห็นหุ้นอย่างที่ผมบอก SCC ลงไป90 บาท 95 ผมเป็นไงครับไปแล้ว นะครับบางตัวเหมือนไทยคมเนี่ยไทยคมนี่3 บาทผมโทรหาโบรกเกอร์เฮ้ย ผมจะซื้อไทยคม เขาสวนมาว่า คุณพัฒ ข่าวไม่ดีเลยคุณว่าผมจะซื้อไหม วันนี้อยากจะเตะถูกไหมผมราคามันขึ้นไปเท่าไหร่30 40อีกตัวหนึ่ง หลายตัวเยอะมากเยอะมากนะครับที่ AOT ก็ใช่ AOT ราคาที่ผมเห็นเนี่ย มันคือ30 บาท มันอยู่ในใจผมอยู่แล้ว30 บาทเนี่ยถามว่าพอมันเป็นอย่างนี้ปั๊บคุณว่าราคาไหนผมซื้อได้บ้าง AOT ผมซื้อไม่ได้แล้วนึกภาพไหม เพราะเราสแตมป์ราคาเนี่ยไว้ในใจเราว่าเราเห็นเนี่ยที่30 บาทวันนี้200เนี่ยคนบอกโห มันทำใจซื้อไม่ได้ สิ่งที่ผมต้องรอคืออะไรผมต้องรอรอบต่อไปแล้ว นะครับตอนนี้หุ้นที่ถืออยู่เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ ตัวอย่างมือถือถูกไหมครับ พลังงานนะครับ อาหารถูกไหม หรือ ปีนี้ที่ผมรอซื้อเพิ่มเนี่ย ก็คือธุรกิจที่ปันผลดีนะครับ ผมยกตัวอย่างหลายๆตัวอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย 8% 10% 4% 9% 9% นั่นแปลว่าด้วยปันผลเนี่ยกี่ปีคืนทุนครับ10 ปีอีก10 ปีการเมืองน่าจะหายวุ่นวายยัง อีกรอบนึงใช่ไหม <laughs> ก็แปลว่าน่าจะผ่านไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถามว่าพวกอย่างเงี้ยความเสี่ยงจริงความเสี่ยงต่ำเพราะอะไรไหม เพราะเราไม่ได้ลุ้นว่าพรุ่งนี้ต้องขึ้นไงแต่เราลุ้นว่าซื้อแล้วเนี่ยโอเค ดังนั้นวันนี้เนี่ยถามว่ามุมมองคืออะไรผมมองว่าถ้าตลาดเนี่ยนะครับ เมื่อทุกคนกลัวเนี่ยราคาหุ้นวันนี้ไม่ใช่ราคาหุ้นที่แพงถูกไหมแต่ประเด็นคือว่าคุณจะซื้อหุ้น ตัวไหนล่ะที่ให้คุณ safe เข้าไปอีกก็คือหุ้นที่มีปันผลสูงนะครับแต่ตัวหนึ่งที่ challenge คือว่า ถ้าคุณต้องเลือก10ตัวจริงนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ตัวที่คุณมั่นใจอ่ะคุณอาจจะซัดเข้าไป8ตัวก็ได้ นะครับ ลองเล่นท้าทายอีก2ตัวไหม แต่ถ้าคุณบอกไม่ชอบเสี่ยง ก็อย่าลง เพราะผมเองก็ไม่ลง แต่บางคนลงนะ บางคนอย่างเอาง่ายอย่าง พี่ป้อมนี่นะครับเจ้าของ Stock Tomorrow เนี่ย ลงหุ้นอะไรแกลงอย่าง IEC อย่างเงี้ย คุณกล้าไหม แต่ถ้ากลับมาคุณว่าโอเคไหม ถ้าไม่เจ๊งกลับมาเชื่อไหมหลายเด้งเลย เปี้ยงขึ้นมานะครับอันนี้คือหุ้นอะไรคือเราเล่นกับเจ้ามือละ นะครับ ซึ่งวิธีการซื้อเนี่ย ซื้อตอนไหนซื้อตอนที่คนส่วนใหญ่ N-Park อย่างเงี้ย คุณรู้ไหมซื้อหุ้นพวกเนี้ย ถ้าซื้อในเวลาที่คนส่วนใหญ่ถอดใจคุณว่าซื้อได้ถูกหรือแพง ถูกแต่คนส่วนใหญ่ซื้อตอนที่คนส่วนใหญ่ซื้อ ถูกไหมวันนี้คนส่วนใหญ่ซื้อไหม เชื่อไหมว่าคุณซื้อตรงนี้เนี่ยถ้าไม่เจ๊งเนี่ยกำไร แต่ถ้าเจ๊งก็เจ๊งนะถูกไหมนะครับนั้นประเด็นคืออะไร จริงๆคนเราเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ย เราไม่สามารถรวยได้เท่ากันนะครับแต่ประเด็นคือว่า มันอยู่ที่ว่าคุณมีความเข้าใจเท่าไหร่แต่ถามว่าถ้า bet 20% ของพอร์ตตรงนี้คุณว่าคุณเสี่ยงเกินไปปะ ไม่ได้เสี่ยงเกินไปนะเพราะ 80% เป็นสิ่งที่ make sense นะครับคุณอาจจะมีหุ้นอยู่ประมาณสัก4ตัวที่ปันผลอยู่ 10% บวกๆ โตทุกปี คุณอาจจะมีหุ้นหลักๆอยู่เช่นเนี่ยอยู่ประมาณสัก4ตัวเนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นพลังงานสื่อสาร เป็นตัวหลักของประเทศคุณว่าพอร์ตนี้เจ๊งไหม ไม่น่าเจ๊งแล้วตัวไหนจะเด้งเยอะสุดในกำไร ไม่รู้ถูกไหม แต่ต้องมี ถูกไหมแต่ถ้าคุณเลือกหุ้นเหมือนกันหมดเลยแบบ เหมือนกันหมดเลยคุณว่าพอร์ตนี้จะเป็นไง ก็ไม่เจ๊งแต่ conservative นะครับวันนี้ หมอใช่ไม่ตื่นเต้นพี่บอกนะครับดังนั้นชอบความตื่นเต้น จัดไปนะครับแต่นี้ไม่เอานะนี่ แต่เอาก็ได้นะคือมันอยู่ที่ว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยเมื่อกี้ที่เล่นๆเนี่ยถามว่าไม่ได้เชียร์เลยนะแต่ว่าอย่างเหล็กอะไรพวกนี้คือการลองดูว่า มุมมองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมองยังไงนะครับหรือว่าการบินไทยเนี่ยนะครับ ไทยเนี่ยเจ๊งตลอดนะครับแต่ถ้าไม่เจ๊งเนี่ยการซื้อเนี่ยคุณต้องมาดูว่าวันนี้ราคามันอยู่ในช่วงของ over อะไรนะครับ overbought หรือ oversold นะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยถามว่าเป็นการบ้านนะที่ผมไม่มีเฉลยอะนะครับแต่มันเฉลยด้วยความรวยของคุณอะ ถ้าคุณทำแล้วคุณลองซื้อเนี่ยยกอย่างบอกขำๆบอกใช้เงิน100,000เนี่ย คุณว่าเสี่ยงชีวิตเกินไปไหม ตัวละหมื่น โหดเกินไปไหม อาจจะไม่โหดหลายคนบอกขอล้านหนึ่งจัดไป นะครับ นะ อันนี้ก็เป็นมุมมองที่ แชร์กันนะครับเดี๋ยวผมเปิดหุ้นหลายตัวให้คุณดูนะครับ อายุอย่าง Pranda อย่างเงี้ยนะครับส่งออกจิวเวลรี่ นะครับ หุ้นพวกนี้เป็นยังไงบ้าง 8% 18% 7% 8% 8% ดีไหม 1.07 คุณซื้อพอๆกับอะไรครับ เจ้าของเลย นะครับ ยอดขาย 4,000 ล้านขายคุณในราคา 2,800 ล้าน นะครับ นี่ตัวหนึ่งนะครับ มีอะไรอีก มีใครอยากแชร์หุ้นตัวไหนไหมที่บอกว่ามองแล้ว CPF จริงๆก็น่าสนใจนะครับ เนี่ย เอเชียซอฟขายซอฟต์แวร์นะครับ 5% 6% 5% 11% 11.9 โอ้โหแม่เจ้า มีใครถือหุ้นตัวนี้บ้างเนี่ย อ้าวนิเวศเหมวชิระวรากร ผมว่าซื้อราคาเนี้ยต่ำกว่าดรนิเวศซื้อนะ นะครับเราไปดู นะครับตอนนี้ลงมาแตะพวกนี้ลงมาแตะ oversold เลยนะคุณไปดูนะ อ่ะ คุณว่าร้านซีเอ็ดเจ๊งป่ะ เนี่ยแตะ oversold คุณว่าซีเอ็ดเจ๊งหรือเปล่า ลองดู ลองไปดู ถ้าไม่เจ๊งนะ ใช้ได้นะครับ
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยราคามันลงมาเรื่อยๆ
ครับ
คือสู้เอปินไม่ได้
เอปิ้นดีกว่าใช่ไหมครับ ก็จัดเอปิ้นมาเลยพี่จัดเอปิ้นนะครับ ไม่จริงๆผมว่าสิ่งที่น่าลองคืออะไรรู้ไหมคือวันนี้คือเราลองดูว่าไอเดียเราถูกหรือเปล่านะครับคือตลาดหุ้นนะผมมองว่าอย่างหนึ่งสิ่งที่สอนเรามากที่สุดคือประสบการณ์นะครับถ้าให้เทียบจริงๆผมมองว่าตลาดหุ้นเนี่ยเหมือนการขี่จักรยาน คุณจะไม่รู้จริง จนกว่าคุณจะขี่จริง นะครับแล้วพอขี่ปั๊บจะล้ม ไม่มีใครขี่จักรยานไม่ล้มนะดังนั้นวันนี้ถ้าใครล้มแล้วเนี่ยแสดงว่า ดีใจด้วยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณใกล้จะเป็นแล้ว ล้มแล้วขาหัก แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่ล้มแล้วขาหักธรรมดานะครับคนส่วนใหญ่ที่มีความมั่นใจตลาดหุ้นนะผมเจอลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการ มี100 ล้านเดินเข้ามา ผมมี100 ล้าน ผมซื้อตัวนี้แหละโอ้พี่เอาเหรอไม่เป็นไรไม่ขายไม่ขาดทุน วันนี้ขาดทุนไปเหลือ30 ล้าน เงียบ พูดอะไรไม่ออก ถูกไหมเพราะอะไรเพราะแบบนี้คืออะไรมั่นใจขี่จักรยานขี่ไม่เป็นปั่นออกไปที่ถนนใหญ่10 ล้อทับ ขาขาด นะครับวันนี้ทำอะไรไม่ได้ นะครับความมั่นใจหมดกล้าลงต่อไหมไม่กล้าแล้ว นะครับนี่คือปัญหาของคนที่อยู่ในตลาดหุ้นนะครับอ่ะ มีตัวไหนที่น่าสนใจอีก คือวันนี้ผมกำลังจะบอกว่าหุ้นที่ปันผลขนาดนี้เยอะนะครับอ่ะอย่างตัวเนี้ย ซอสเนี่ยนะฮะ ออซอสนะครับ เนี่ย ทิติกรอย่างเงี้ยนะครับ คนที่เปิดให้ดูเนี่ยทำไมราคามันลงมาขนาดนี้รู้ป่ะราคามันลงเยอะ มันลงมาประมาณครึ่งหนึ่งของที่มันเคยขึ้นไปพีคอะนะครับ ทำให้ปันผลเนี่ยมันสูงมากมาถึง 9% นะครับ วันนี้หุ้นอย่างเงี้ย safe แต่ถามว่าหุ้นพวกนี้จะกำไรเยอะไหม คงไม่เยอะมาก แต่เป็นหุ้นที่ safe คือปลอดภัยนะครับ มีอะไรอีกนะครับ เมื่อกี้พี่อะไร TUF CPF นะ CPF เป็นไงบ้างนะครับ 4% ถ้าเรียกว่า CPF CPALL คุณว่ารายย่อยมองว่าตัวไหนดีกว่า รายย่อยมองว่า CPALL ดีกว่าดังนั้นคุณว่าตัวไหนดีกว่า CPF ถูกไหมนะครับ อ่ะเวลา ปีที่แล้วเนี่ยเธอบอกว่า CPALL ไปซื้อแมคโครนะครับเพื่อที่ว่าจะมีช่องทางการจัดจำหน่ายคุณว่าใครได้ประโยชน์ กู้ขนาดนั้นน่ะกู้ขนาดนั้นน่ะ คือหนี้ให้ CPALL ถือ แต่ผลประโยชน์ใครได้ครับ CPF มีตลาดในการขายถ้าผมจะซื้อเลือกในกลุ่ม CP ผมจะเลือก CPF แม้ว่าตอนนี้จะเป็นโรค กุ้งโรคไก่ คือรู้ไหมใครซื้อตอนที่มันเป็นโรคไก่แย่ที่สุดเนี่ยคุณซื้อมาสัก3 บาท
จริงๆแล้วนอกจากโรคกุ้งโรคไก่แล้วมันยังมีเรื่องต้นทุนอาหารสัตว์ก็เพิ่มขึ้นด้วย คือจริงๆมันไม่ได้ดู
จริงๆมันต้อง TUF ใช่ไหมพี่
ที่มันยังไม่ได้ดู
อ่า
เกณฑ์อย่างเดียวมันต้องดูว่าแนวโน้มมันเป็นยังไงต้นทุนมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
งั้นพี่ว่า TUF ดี
ไม่ใช่เราพูดถึงทั่วไปเราไม่ได้แบบว่าเราจะมาเชียร์หุ้นตัวไหนแต่เราจะให้แบบว่า <laughs> คือความปลอดภัยกับนักลงทุน
อ่า
เป็นหลัก
กับ
CM
ตัวไหนนะครับ CM โอ้โหดูเหมือนผมชอบตัวนี้นะ เชียงใหม่โฟรเซ่นนะครับ 6% 10% 2% 6% 6% ราคามัน1 เท่า พอไหวนะครับ อ่ะโอเคสิ่งที่คุณดูเสร็จแล้วเนี่ยถามว่าวันนี้ภาพใหญ่เนี่ยเราดูอะไรอยู่